สิบนาฬิกาของวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกสองที่ทำการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บ้านอัมพวันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ระบุว่าถูกเรียกตัวไปสอบสวนในประเด็นที่อาจจะเกี่ยวโยงกับการว่าจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์กลุ่มม็อบที่ประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สหรัฐอเมริกาว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องเข้าไปดูว่านายธนาธรทำผิดอะไรหรือไม่ถามว่าตนจะไปเรียกอะไรเขาเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวส่วนที่ตนพูดก็คือพูดในฐานะที่ดูแลความมั่นคงเมื่อถามถึงกรณีที่นายธนาธรท้าเจอหน้าพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าตนจะไปเจออะไรกับนายธนาธรและไม่ได้ถือสาเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงเมื่อถามอีกว่านายธนาธรอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นการเรียกตัวนายธนาธรเข้าไปสอบสวนพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าตนไม่ได้เรียกและไม่รู้ว่าจะเรียกมาทำไมหากจำเป็นต้องเจอกันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะสามารถพูดคุยกันได้เนื่องจากไม่ใช่เรื่องส่วนตัวซึ่งขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงถามถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่สหรัฐอเมริกาพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ โดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดูอยู่เมื่อถามต่อว่าจะมีการตรวจสอบบริษัทล็อบบี้ยิสต์ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดหรือไม่พลเอกประวิตรก็กล่าวว่าทำไมต้องไปตรวจสอบเพราะเรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วถามว่าการใช้บริษัทล็อบบี้ยิสต์ควรมีขอบเขตหรือไม่พลเอกประวิตรก็กล่าวว่าไม่ขอตอบถามถึงกรณีที่นักศึกษาไทยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอียิปต์จับกุมไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนื่องจากอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอ เอส พลเอกประวิตรก็กล่าวว่าขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังดำเนินการอยู่ทั้งนี้จากการที่ตรวจสอบก็ยังไม่พบว่ามีคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเกี่ยวโยงกับกลุ่ม ไอ เอส แต่อาจจะมีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวซึ่งก็ถือเป็นเรื่องของพวกเขาเพราะบางคนก็ไปเรียนที่ต่างประเทศอย่างไรก็ตามยืนยันว่าเรื่องนี้เราดำเนินการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องสำคัญตอนนี้ยังไม่มีอะไรกรณีการเลือกตั้งซ่อมสสสามเขตก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาต่างส่งคนของตนเองแข่งขันการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครปฐมนั้นก็ต้องคุยกันเมื่อถามว่าจะมีการพูดคุยกับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อที่จะหลีกทางให้กับพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกล่าวว่าเป็นเรื่องของทั้งสองพรรคต้องไปพูดคุยกันเองในส่วนของตนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นผู้ประสานในการพูดคุยเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร ถามอีกว่าหากทั้งสองพรรคร่วมรัฐบาลส่งผู้สมัครสสแข่งกันเองจะเป็นการตัดคะแนนกันเองและอาจทำให้พรรคอนาคตใหม่ชนะการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้พลเอกประวิตรก็กล่าวว่าสื่อก็ว่ากันไปเองคิดกันไปเรื่อย ว่าจะไปตัดคะแนนกันขอให้เป็นเรื่องของทั้งสองพรรคเพราะตนไม่ทราบส่วนกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ลงพื้นที่และหาเสียงว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีก็คิดเองจะคิดหรือจะพูดอะไรก็พูดได้เพราะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการหาเสียงของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและอยากทำอะไรก็ทำไปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวในที่สุด
มันไปเข้าใจผิดกันว่าตกลงท่านให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนหรือว่าจะเรียกคุณธนาธรมาสอบสวน
มันเป็นเรื่องของหน่วยงานผมจะไปเรียกอะไรก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องไปดูว่า
ใช่ไหมคะ อ่า
ว่าเขาทำผิดหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ผมก็พูดในฐานะผู้
ที่คุณธนา
ดูแลเรื่องความมั่นคงนะครับ
เพราะฉะนั้นที่คุณธนาธรพูดมาท่านไม่ได้ถือสาอะไรนะคะที่บอกว่า มัน
เพราะเพราะเขา
จะท้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เข้าใจผิด
การเมือง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ถือสาอะไรหรอกไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของด้านความมั่นคงนะ
เพราะเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าท่านจะเรียกเขาไปพบ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เรียกผมไม่รู้จะเรียกมาทำไม
แล้วถ้าถ้าจำเป็นต้องเจอกันนี่
ก็ไม่เป็นไรก็เจอกันได้ก็คุยกันไม่มีอะไร
คุยกันได้ไหมคะ
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย เพราะอันนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ เป็นเรื่องของ ด้านความมั่นคง
แล้วตอนนี้ความคืบหน้าเรื่องกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อมโยงนี่ไปถึงไหน
ยังยังยังเขากำลังดูอยู่นะ เขาดูอยู่
แล้วเราต้องตรวจสอบพวกกระบวนการล็อบบี้ยิสต์ในประเทศไทยทั้งหมดเลยไหมครับ
ทำไมเราพี่ต้องไปตรวจสอบครับ
ก็เผื่ออาจจะมีกลุ่มอื่นที่โยง
ก็ก็ก็มันมีเรารู้อยู่แล้วล่ะเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องไปตรวจสอบหรอก
ท่านคิดว่าควรจะมี limit ในการใช้ล็อบบี้ล็อบบี้ยิสต์ ใน
ผมไม่ได้ไม่ตอบอะนะ โอเคเรื่องอื่นเนี่ย เรื่องอื่นเนี่ย
ท่านรองค่ะคุณธนาธรเขาบอกว่าการที่บังคับให้คนต้องไปลงทะเบียนซิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะมันเหมือนเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในเรื่องของการสื่อสารนะคะจะอธิบายให้เขาเข้าใจไง
ในเรื่องของนี้เป็นเรื่อง ในเรื่องของเขาจะจะต้องตรวจสอบบางคนที่ใช้เพราะว่าระเบิดที่ใช้ก็ไปใช้เครื่องซิมใช่ไหม ก็เราก็จะต้องควบคุมให้ได้เลยนะครับเรื่องนี้